สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับแล้วก็เจ้ารูปหล่อครับชื่ออะไรครับ
ครับ ครับผมกะผมผมก่อนนะครับผมชื่ออาจารย์ลิงครับผมจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ ครับผม
ครับผมส่วนสุดรอนี่ชื่อว่า เจ้าแสนเพชรกาฬสินธุ์ครับผมเป็นลูกของเจ้ากึ่งมุกดาครับผม
ครับผม กึ่งมุกดา
แมนครับ
แม่เขาเหรอครับ
กึ่งมุกดากับแม่เอ่อชบาแก้ว
ชบาแก้ว
ครับผมชบาแก้วก็เป็นแม่เดียวกันกับเจ้าไม้
เจ้าไม้
แม่นครับผม
เจ้าเจ้าไม้ที่เขาใหญ่ใช่ไหมครับ
แม่น แม่นครับ
โอ้โห
กะ พอเพิ่นเป็นกึ่งแม่เพิ่นเป็น ชบาแก้วครับผมก็ก็ได้ทั้งเพชรอุดรได้ทั้ง
ครับ
ร้านชลบุรีเข้ามาครับผมกะ
ครับ
กะเป็นทั้งสี่แหละครับได้ความสูงครับได้ได้ความสูงความลึก
ตัวนี้จุดจุดเด่นเขา
ตัวนี้ที่ผมซื้อนี่เนื่องด้วยสูงก่อนครับผม
ครับ
สูงแล้วก็อัตลักษณ์มาครบเลยก็คือมีตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องข้อถุงเท้าอย่างมาแบบครบแบบ
ครับผม ครบ ครบชุด
ครบแบบเป็นควายไทยแท้จริงๆ
ครับผม
ที่ยังไม่กลายพันธุ์นะครับ
ครับ
เขาเขาเขาก็ยังเป็นควายไทยแท้ควายไทยบ้านเฮาอยู่
เป็นควายรูปรออีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ครับ เป็นควายบ้านๆแต่ว่าเป็นควายบ้านๆที่มีอัตลักษณ์ของควายไทยแท้ๆ
ครับ ครับ
ครับผมกะ
แล้วก็
ควายโบราณครับผมกสิ กสิประมาณนี้ครับผมครับ ก็อาจจะเกิดเกิดจากการผสมข้ามภาคก็คือควายอีสานแท้ก็คือเพชรอุดรคือกึ่งมุกดา
ครับ ครับ
แล้วก็จะมาเป็นแม่เขาก็จะเป็นสายของร้านชลบุรี
ครับผม
ครับผมก็เลยออกมาเป็น ก็ได้ถึงความสูงครับผม
จักปีแล้วครับตัวนี้ จักจักปีแล้ว
เอ่อสามปีสิบเอ็ดเดือนครับผม
แล้วก็ความสูงแล้วครับ
ความสูงร้อยเจ็ดสิบ ประมาณร้อยเจ็ดสิบสี่ ร้อย ร้อยเจ็ดสิบห้าประมาณนี้ครับ
ครับผม
นี่ครับ
ลำตัวที่โดดเด่นนะครับเนาะ
ก็ได้
รูปรอ
ได้ความยาวแล้วก็ลึกครับผมก็ถือว่า เอาไปปรับสำหรับ ควายตัวเมียที่ เตี้ยหรือสั้นอะไรอย่างประมาณนี้ครับเอากลับมาเพิ่มความยาว
ครับ ครับ แล้วก็
ครับ
การใจลูกของเขาล่ะครับ
เอ่อ เพิ่นนี่เป็นผู้แพง แพงน้ำเสื้อ
แป้งน้ำเสื้อป่ะครับ
ตั้งแต่รีดน้ำเสื้อมานี่เพิ่งได้พันสองร้อยหลอด
อ่า
ครับผมแล้วก็ลูกๆเขานี่ มีลูกทั้งหมดยี่สิบแปดตัว
ครับ
เป็นลูกสาวนี่อยู่ประมาณยี่สิบห้าตัว
โอ้
ได้ตัวผู้สามตัว นอกนั้นเป็นตัวแม่เบิดเลยครับ
ส่วนมากจะเป็นตัวเมียเนาะ
แมนครับแล้วก็ลูกเขานี่ ถอดออกมาเลยครับเป็นแม่สูง เป็นตัวเมียสูง ครับผม
ดูดูจากรูปร่างมันจะเขาจะได้สายเพชรอุดรเยอะใช่ไหมครับเจ้าเนื้อไหมเจ้าเนื้อ
ก็แมนแมนครับลองดึงไปทั้งผุนเหมือนกันนั่นแหละ ครับ ก็ได้ความเป็นไทยแท้ครับผม
ครับผม
อัตลักษณ์นี่ชัดเจนเลยตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอนี่ชัดมากเลยครับแล้วก็พวกอ่องคอถุงเท้า แล้วก็เง่าครับ
ครับผม
เง่านี่ผมว่ามันสองเมตรครึ่ง <laughs> เง่าแห้ง ครับ
โอ้
แล้วก็ที่เลือกเอามาเป็นพ่อพันธุ์คือ หางใหญ่ไข่ตรง
ครับผม
ไข่ของแสนเพชรนี่จะตรงเลยครับ
ครับ
จะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เอียงองศา ก็ถือว่า เอาไว้เอาไว้อนุรักษ์สายพันธุ์ควายไทยแท้
ครับผม
ครับผม
แล้วพรุ่งนี้เขาประกวดบ่ครับเรื่องไหน
บอครับเอามาโชว์ซื่อๆแมนครับผม
เอามาโชว์ แล้วก็ เขาจำเอ่อจำหน่ายน้ำเชื่อแบบไรครับ
น้ำเชื่อตอนนี้นี่ ตัดใจขายเพื่อที่จะให้เกษตรกรนี่เอาไปเฮ็ดลูก
ครับผม
แล้วเฮาสิซื้อลูกพร้อมถ้าเกิดได้ลูกออกมาเพราะว่า
ครับ
น้ำเชื่อเอายากยากครับ
เขาขายยังไงครับน้ำเชื่อ
รอเอ่อโดสโดสละพันห้าร้อยบาทครับผม
อืมโดสละพันห้าร้อยบาท
ครับ หลอดละพันห้าร้อยบาทถ้าผสมกับแม่สูงร้อยห้าสิบขึ้นไปได้ได้ตัวแม่นี่ซื้อสองแสนขึ้นครับผมทุกตัวครับผม
ครับผม อ๋อเรา รับซื้อขึ้นพร้อม
รับซื้อลูกแมนครับผม
แล้วเขามีโครงการฝากผสมป่ะครับ
เอ่อเพิ่นนี่เพิ่นจะบ่คอยอ่า คันเพิ่นบ่มักอีหลีเพิ่นสิบ่ขึ้นให้เลยครับ
อืม ครับครับครับ
<laughs> ก็เลยบ่ได้รับฝากครับผม
เอาอาจารย์ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงครับผม
ครับ ช่องทางการติดต่อก็ไปที่อลิงฟาร์มควาย อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเบอร์โทรศูนย์
ครับผม
แปด สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า
ครับผม
ครับผมสามารถ
โอเคครับ
โทรมาปรึกษากันได้ละกะ เอาน้ำเชื้อไปไปผสมโลดออกลูกออกมารับซื้อ ครับผมครับ
ครับผม ก็ผลงานของเขาก็ส่วนมากให้ลูกตัวเมียเนาะ
ให้ลูกตัวเมียครับผมแล้วก็ลูกตัวเมียก็ได้รับรางวัลเยอะแยะเพราะว่า
ครับผม
มันได้สูงครับผม
ครับ
ได้สูงได้ยาวครับผม
ครับผม
ครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆครับผม
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ